Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see, I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I
เมื่อกี้คือเสียงจริงๆนะครับ ของลำโพง Milan ตัวนี้ เป็นลำโพงเรโทร เป็นแบบตู้ไม้นะ อันนี้คือแบบตู้ไม้จริงๆ แล้วข้างนอกเนี่ยจะหุ้มหนัง คงได้ยินเสียงแล้วนะว่าเสียงเบสแน่นจริงๆนะรุ่นนี้ แล้วก็แผง control ข้างบนนะครับ จะมีหลักๆก็คือ ไอตัว3ปุ่มใหญ่เนี่ยก็คือเพิ่มเสียง volume อันนี้ปรับเบส อันนี้ปรับเสียงแหลมนะ อันนี้ปุ่มเปิดปิด แล้วก็จะมีโหมดในการเล่นให้เลือกก็คือบลูทูธ เสียบ USB ก็คือเนี่ยผมเสียบ USB ฟัง มีตัว TF card นะฮะ ก็คือ mini SD นั่นแหละ แล้วก็ AUX เวลาจะต่อเครื่องเสียง อันนี้เป็นตัวที่ผมใช้จริงนะ สังเกตว่าเริ่มมีฝุ่นแล้ว <laughs> เป็นอันที่ผมใช้จริงแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคเลยกับราคาแล้วก็เลยเอามารีวิวดู จะมีตัวโหมด เปลี่ยนโหมดตรงนี้นะครับ Equalizer ตรงนี้ก็คือปรับเสียงที่ผมลองกดให้ดูเมื่อสักครู่นะ ว่ามันจะเป็นหลายโหมดเสียงได้นะ แล้วก็เรามาสามารถปรับตรงนี้ได้ด้วยนะ หมายถึงตอนที่เราปรับโหมดของ Equalizer แล้ว แล้วก็มีตัว pause ตัว play ตัวเลื่อนเปลี่ยนเพลง ถอยหลังเดินหน้านะ ประมาณนี้ นี่คือรูปลักษณ์ภายนอกสวยนะ แล้วก็จะมีตัวสายหนังนี่ครับแถมมาด้วย จะเป็นหมุดที่ขันเข้าไปตรงนี้จะเป็นน็อตที่ขันเข้าไปนะ ก็จะมีความแน่นหนา แล้วก็จะเป็นสายหนังที่แถมมาด้วยนะครับ มาดูข้างหลัง ที่ พูดถึงข้างหน้าก่อนไหม ก็คือไอ้ตัว ฝาครอบลำโพงตัวนี้จะสังเกตว่าค่อนข้างจะสวยแบบแล้วก็มีความเรียบนะ มันจะเป็นลายตาข่ายที่เป็นสีดำกับ สีเงินนะสลับกันนะดำขาว แล้วก็จะมีตัวโลโก้ตัว Milan ตัวนี้นะครับ สวยดีสวยดี มันดูคลาสสิกดี ด้านข้าง ด้านหลัง รุ่นนี้สามารถเสียบตัว ไมโครโฟนได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับ volume ไมโครโฟนได้ด้วย แยกตรงนี้ได้ด้วย สมมุติเราเปิดลำโพงเนี่ย เราเปิดเสียงของลำโพงเนี่ย มันก็เป็นเสียงเสียงหนึ่งที่เราต้องการความดัง ความเบา แล้วถ้าเกิดเราอยากจะร้องเพลงไปด้วยหรือพูดไปด้วยเราก็ค่อยมาเปิดเสียงตรงนี้นึกออกไหม มันสามารถแยกการเปิด volume กันได้ก็ดี อันนี้รูเสียบ AUX เวลาต่อเครื่องเสียงต่างๆ รูเล็กด้านบนคือ TF card ก็คือตัวmini SD card นั่นแหละ ตัวนี้คือ flash drive เสียบฟังได้เลย ตัวนี้เป็นตัวสายชาร์จนะครับ จะมีสายชาร์จแถมมา เป็นแบบ DC 5 โวลต์นะ แล้วก็ตัวนี้ตัว Echo ก็คือ เวลาปรับเสียงไมค์เนี่ย ถ้าเกิดต้องการให้มันมีมิติก็ปรับ Echo ได้ ก็ค่อนข้างจะฟังก์ชันครบนะ อันนี้เป็นไม่ใช่ไซส์ใหญ่สุดนะครับ อันนี้เป็นแบบ 40 วัตต์ เป็นแบบ 40 วัตต์ ขนาดมันไม่ใช่ขนาดใหญ่สุด มันเป็นขนาดกลางอะ่ะ มันจะประมาณ 30 คูณ ประมาณ 17 เซนประมาณเนี้ย 30 คูณ 10 ใช่ไหม 30 17 30 17 แล้วก็หนาประมาณ 15 เซนประมาณนี้นะ มันก็เป็นไซส์กลาง เดี๋ยวกลับมามีอย่าลืมนะฮะตัวนี้สำคัญนะ มีมอกนะ ที่ผมรีวิวที่ผมซื้อมามีมอกนะครับ บางทีเห็นคล้ายกัน แล้วก็ไปซื้อที่ไม่มีมอกก็อาจจะไม่มั่นใจเท่าอ่ะเนาะเรื่องคุณภาพหรือความปลอดภัยที่เขาผ่านการเช็คมาแล้วว่ามันผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ โอเค นี่คือลำโพงบลูทูธสไตล์เรโทร 40 วัตต์ รองรับไมโครโฟน อย่างที่บอก วัสดุหุ้มด้วยหนัง แต่ทำจากไม้นะ ตรงนี้คือข้อแตกต่างเหมือนกัน คือการที่มันทำจากไม้เนี่ย มันจะ ผมรู้สึกเสียงมันแน่นอะเสียงมันแน่นแล้วมันเพราะแบบเป็นแบบ เสียงมันไม่เหมือนพวกลำโพงพลาสติกเหมือนกันเนาะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับถ้าปกติผมจะฟังกับโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธนั่นแหละ คุณจะเปิดอะไร Spotify หรือ JOOX หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่านี่ผมใช้โทรศัพท์ในการถ่ายคลิปไง ผมก็เลยต้องเอาเพลงลง SD card เฮ้ย แฟลชไดรฟ์มาเสียบ เขาบอกว่าเป็นเบสที่เป็น super bass นะ ตัวเนี้ย ซึ่งมันจะค่อนข้างจะแน่น เสียงมันก็ค่อนข้างแน่นนะ เมื่อกี้ฟังดูมันดังนะ ตอนที่มันดังมันกระหึ่มแต่มันไม่แตก มันไม่แตกเลย เสียงมันทุ้มแบบไม่แตกอะโอเค ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนโหมดไปฟังแบบ เพลงร็อก เพลงอะคูสติก เพลงแจ๊ส หรือเพลง หรือต่อดูหนังก็เหอะเมื่อกี้ ผมลองโหลดลักษณะที่เป็นพวก Sound Effect ของ Netflix มาด้วยเมื่อกี้ มันก็แบบโอเคเลย กับราคา ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ ข้างในจะเป็นแบตเตอรี่ 3.7 โวลต์ป่ะ 3,000 แอมป์ มันก็จะเป็นก้อนๆเรียงๆกันอยู่ นั่นแหละ หลายๆก้อนนะ แล้วก็สามารถใช้ชาร์จไฟด้วย Type C ได้ เขาแนะนำว่าให้ชาร์จให้ไฟให้เต็มแล้วก็ใช้จนหมดนะ อย่าไปเสียบค้างไว้ นึกออกไหม อย่าไปเสียบค้าง ทิ้งไว้ทั้งคืนหรืออะไรเงี้ย บางทีแบตมันอาจจะเสื่อมได้ อาจจะแบบชาร์จให้เต็ม แล้วก็ใช้ไปจนหมดแล้วก็มาชาร์จใหม่ ใช้เวลาชาร์จประมาณ 3-4 ชั่วโมงอ่ะ แล้วก็มันใช้ได้จริงก็แล้วแต่ระดับเสียงว่าเราเปิดดังแค่ไหน คือถ้าเปิดประมาณอย่างเงี้ย เมื่อกี้ที่ผมเปิดนี่คือมันประมาณแบบ volume ตรงนี้มันประมาณแค่ไม่ถึงครึ่งนะ เห็นสังเกตไหม ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำมันดังขนาดนั้นอ่ะ ใครจะไปเปิดสุดก็คือดังมากนะ ถ้าเกิดเปิดไม่ถึงครึ่งผมว่าก็น่าจะมีประมาณเกิน ไม่แน่ใจนะประมาณ8 ชั่วโมงป่ะ แต่ถ้าเกิดเปิดดังมากมันก็หมดเร็ว อันนี้มันจะมีให้เลือก2สีนะครับ ระหว่างสีน้ำตาลกับสีดำ อันนี้เป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ลองเข้าไปดูนะว่ามันมีให้เลือก ตอนนี้เหลือสีอะไรบ้างครับ แต่ว่าผมว่าสีนี้มันสวยดิ มันเหมาะกับความเป็นเรโทรนะ สายหิ้วตรงนี้ มันจะแยกมานะ เราต้องมาขันใส่เอง ก็คือใช้มือนี่แหละขัน ขันเข้าไปแล้วมันก็แน่นเนี่ยมันขันออกมาได้ไหมเป็นหมุดแบบ เป็นเกลียวอ่ะ ซึ่งมันก็แน่นหนาดี พอขันแล้วมันรู้สึกว่าแบบเออว่ะ มันไม่ใช่หมุด ปกติมันก็จะแน่นเวลาเรายก มันค่อนข้างจะหนักพอสมควรนะครับ ประมาณ2.5 โลวะ2 โลครึ่งประมาณนั้น แล้วพอมีสายเนี่ยเวลาเรายกเคลื่อนย้ายอะไรเงี้ยมันก็สะดวก ก็แนะนำมากๆเลยลำโพงรุ่นนี้ ตอนแรกผมก็ซื้อมาใช้เองนั่นแหละ แล้วรู้สึกว่า เฮ้ยเฮ้ยแม่งดีแม่งดีเกินราคา ผมว่า1,000 กว่าบาทนะ คือแบบ คือถ้าเกิดเราไปเทียบกับ ยี่ห้อแพงๆที่เรารู้จักกันอยู่แล้วอย่างเงี้ย มันราคามันต่างกันขนาดนี้มันก็คงไม่ได้ถึงขนาดเทียบเท่าขนาดนั้น แต่ว่า เอ้ยแต่มันไม่ได้แย่นะ มันไม่ได้แย่เลยนะ มันเกือบๆเลยนะ เปิดมามันจะมีเสียงตัวเนี้ยฮะ ฟังเบสตึบความตึบของเบส เป็นไงแม่งเพราะนะเสียงอ่ะ เดี๋ยวเบาเสียงก่อน เดี๋ยวให้ดูหน้าจอนี้เลยก็ได้ มันจะมีสองรุ่นนะ มันจะมีสองรุ่นนะ มันคือ Milan กับโมนาโค ความต่างก็คือไอตัวขนาดมันนี่แหละ ไอตัวนี้มัน30 เซนใช่ไหม ตัวโมนาโคจะใหญ่กว่า แล้วก็วัตต์มันจะเยอะกว่า มันก็จะดังแล้วมันก็จะเติบกว่า ซึ่งไอตัว Milan ตัวเล็กเนี่ยแม่งก็ดีแล้วอะก็ลองดูหรือใครอาจจะเอาแบบใหญ่ไปเลย อันนี้มันเริ่มต้นที่1,400ใช่ไหม เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ลองเข้าไปดูแล้วกัน เนี่ย สีดำก็สวยดีก็สวยไปอีกแบบหนึ่งลองดูใครชอบสีไหน แต่ว่าผมจะแปะร้านที่ น่าเชื่อถือนะ เพราะเดี๋ยวนี้ลำโพงพวกนี้มันมีเยอะมากเลยบางทีแบบเราไม่รู้ว่าร้านไหนเป็นร้านไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ร้านนี้ลองเข้าไปดูลองเช็ครีวิวอะไรต่างๆนะผมว่าโอเค อ่ะกลับมา test อีกรอบนึง ปรับเสียง นี่ผมแบบเปิดปิดให้รู้ว่าผมอัดเสียงจริงๆนะจากลำโพงนะถ้าผมตัดต่อคงยากมากนะอย่างเงี้ย เดี๋ยวเปลี่ยนเพลง ลองเอาแบบอะคูสติกเลยเป็นไง โอเค สวยนะ โอเคเลย ใครจะพกพาไป ฟังข้างนอกก็ได้นะหรือจะวางไว้ในบ้านเนี่ยมันด้วยความที่มันเป็นทรงอย่างเงี้ยมันก็มีความสวยคลาสสิกของมันนะสามารถวางแต่งบ้านได้เลย ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ รู้สึกว่าสินค้าตัวนี้มันน่าสนใจเลยมาแชร์ไว้ ก็เพจรีวิวใช้จริงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ไปด้วยนะครับเวลามีอะไรที่แบบอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเป็นสินค้าที่ดีมีประโยชน์เดี๋ยวจะมาแชร์กันเป็นอันที่ผมใช้จริงๆนะ จะเป็นอันที่ผมใช้จริงๆไม่ใช่การซื้อมารีวิว แล้วก็เดี๋ยวผมลองแปะไอตัวลำโพงตัวนี้ไว้นะเข้าไปดูแล้วกันว่ามันเหลือ สีอะไรยังไง ราคาอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ลองเลือกดูเองอ่ะเดี๋ยวคุณจะเปรียบเทียบกับร้านอื่นก็ได้แล้วแต่ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ